คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสามี ซึ่งในวันนี้มาถ่ายทำกันที่ทะเล โดยฉากที่จะถ่ายนั้นเป็นฉากที่พรีมและเกรซจะต้องโดนจับถ่วงน้ำ
ถอดไปเลย
ทำไมอ่ะแต่หนูไม่ได้อะไรเลยนะ
กลัวทรายถอดเลยลูกถอด
โถแม่คุณ กลัวทั้งทราย กลัวทั้งปลา นี่ถ้ากลัวน้ำด้วยอีกอย่าง ก็คงไม่ต้องถ่ายกันแล้วนะคะพรีม
ทะเลสีดำ
ถอดไปเลย
ทำไมอ่ะ
ทำให้ฉันกลัว
คุณผู้ชมค่ะ นอกจากปัญหาการกลัวทรายและปลาของพรีมแล้ว ทีมงานก็ยังได้พบกับอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ นั้นคือ พระนางที่โดนน้ำทะเลซัดจนกระเด็นล้มคว่ำ คุณพระช่วย ถึงขนาดเสาล้มกันเลยทีเดียว เอ๊ะเกรทคะพรีมคะ ไม่ทราบว่าทำประกันชีวิตกันหรือยังคะเนี่ย
เนี่ยสาดเนี่ยก็บอกแล้วว่าไม่ให้สาดให้ใช้ให้สาดเนี่ยสาดเนี่ยเปียกหมดแล้วใช่ไหมสาดยังจะสาด
คุณผู้ชมคะ เมื่อเห็นว่าการถ่ายทำตรงนี้ ดูจะมีคลื่นที่ค่อนข้างแรง เกรทผู้เป็นพระเอก จึงอาสาหาที่ใหม่ ที่น่าจะทำให้คลื่นเบาลง เออ เออ ชัดเลย เกรทคะ ที่เดิมก็ดีอยู่แล้ว จะมาสร้างความลำบากให้ตัวเองทำไมคะ นาง
เพียงแค่อาบชื้น
เถิงจึงเถิงเปียก
เพียงแค่อาบชื้น
เถิงทรงเถิงเสีย
ช่วงถามเอาฮา
จากที่แฟนคลับนะคะ ถามมาว่าถ้าแพทไม่เป็นนักแสดงแพทจะเป็นอะไร เป็นคุโยตี้ค่ะ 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 ก็เต้นทั้งบ้านอยู่แล้ว แม่ก็เป็นดาวเต้นแทนไปแล้ว ตอนนี้หลานรับช่วงต่อ ก็เลยคิดว่าถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงก็ คงเป็น คุโยตี้ค่ะ เป็นงานถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันๆก็เต้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อะไรนะคะ จริงๆแล้วปกติมากค่ะ ไม่ได้เป็นนักแสดงก็คงเป็นโคโยตี้ใครๆก็บอกอย่างเงี้ยก็พยายามปฏิเสธเขาอะนะคะว่าไม่จริงไม่จริง หลังๆก็หรืออาจจะใช้หรืออาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ